เอาล่ะค่ะ มาพูดคุยกันต่อนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสุขภาพหลังคลอดนะคะ ใครมีคำถามเพิ่มเติม 023547104-5 นะคะ ตอนนี้เราพูดคุยอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สัญญาภัทราชัยกันนะคะ เมื่อสักครู่เราพูดถึงเรื่องราวของการให้นมแม่ไปแล้วนะคะ ในช่วงระหว่างให้นมแม่ประจำเดือนก็จะไม่มา แต่มันก็มีกรณีเหมือนกันค่ะ กรณีใกล้ตัวหญิงมากเลยนะคะ กรณีที่ว่าคลอดน้องมาละ สักประมาณ 3 เดือนอยู่ระหว่างของการให้นมเลยอาจารย์ ดันท้องซะงั้น ประเด็นแบบนี้กรณีแบบนี้ <coughs> จะเกิดขึ้นได้มากน้อยแค่ไหนยังไงอาจารย์
เกิดได้ประมาณ 1% นะครับ คือที่จริง วิธีคุมกำเนิดทั้งหลายที่มีในโลกนี้เนี่ย
ค่ะ
ไม่มีวิธีไหนเลยที่ได้ผล 100% แม้กระทั่งทำหมัน
อืม
ก็ยังมีตั้งครรภ์ได้
อ๋อ ค่ะ
นะฮะการเลี้ยงด้วยนมแม่เป็นวิธีคุมกำเนิดวิธีหนึ่งแต่ตามธรรมชาติมันก็ได้ผลประมาณ 99% ใน 6 เดือนแรกนะฮะ
อืม ค่ะ
ก็จะมี 1% ที่ไม่ได้ผล เพราะฉะนั้นเพื่อนคุณหญิง
อยู่ใน 1%
ก็เป็นอยู่ใน 1% ก็ประเภทซื้อหวยถูกเลขท้าย2ตัว
ขอเป็นหวยแทนได้ไหม <laughs> เออ
หนึ่งโอกาส1 ใน 100นะ ก็มีได้นะครับ
ค่ะ
ทีนี้เราก็แนะนำว่าถ้าคุณแม่ คลอดบุตรเนี่ย ก็ควรจะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียว ถูกไหมฮะ
อืม
คำแนะนำสมัยนี้คือเป็นคำแนะนำขององค์การอนามัยโลก
ค่ะ อือฮึ
ไม่ควรเลี้ยงนมกระป๋องด้วยกรณีใดๆ
ค่ะ
นะนมแม่ดีที่สุด นมแม่อย่างเดียวเลี้ยงนานเท่าไหร่อย่างน้อยๆ6 เดือนแรก ไม่ต้องเสริมอะไรเลยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นในช่วง6
ค่ะ
เดือนแรกเนี่ยการดูดเต็มที่เลยนะฮะก็จะไปยับยั้งต่อมใต้สมองเต็มที่เลยจะไม่มีฮอร์โมนมากระตุ้นรังไข่
ค่ะ
คุณแม่ก็จะไม่ตกไข่ไม่มีประจำเดือน 99% จะเป็นอย่างนี้ใน6 เดือนแรก
อือฮึ
ถ้าเต็มที่นะฮะไม่มีเมน เราเรียกว่านมแม่อย่างเดียวใช่ไหมฮะแต่หลังจากนั้นไปก็ให้อาหารเสริมได้นะฮะเริ่มป้อนอาหารเสริมบ้างนมกระป๋องบ้าง
ค่ะ
เป็นคืนลูกก็โตขึ้นแล้วก็ทานเหมือนเด็กโตใช่ไหมฮะก็ไม่เป็นไร
อือฮึ อือฮึ
นมแม่ก็ยังให้ได้ไปเรื่อยๆเรื่อยถึงกี่ปีคุณหญิงได้2 ปีใช่ไหม
ปีกว่าค่ะ
ปีกว่าเก่งมากเลยนะฮะเก่งมากเลยเกินปีนี่ถือว่าเก่งแล้วสมัยนี้นะแต่สมัยก่อนนี่เขาไปถึง3
<laughs>
ปี 4 ปี
ใช่
อย่างผมเนี่ย3 ปีเต็มๆเลยนะฮะ
ค่ะ
นั่นก็บอกได้ว่า มี กำหนดไหมว่าไม่เกินกี่ปีไม่มี
ไม่มีให้ได้เรื่อยๆค่ะ
เมืองนอกบางทีให้ถึง7 ปี 6 ปี 7 ปีเหมือนลิงเลยฮะ
อืม
เพราะลิงนี่เลี้ยงลูกนาน 7-8 ปี
เจอแม่วิ่งเข้าหาแม่เลยดูดจุ๊บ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 
ลูกลิงนี่เกาะหลังแม่ยัง นะฮะยังปีนต้นไม้ด้วยกันเลย
<laughs> อ่า
3-4 ขวบก็ยังเกาะหลังแม่อยู่
ค่ะ
นะฮะผู้หญิงเมื่อก่อนก็จะเหมือนลิงเหมือนกัน
ค่ะ
เลี้ยงลูกเหมือนลิงให้ลูกกินไปเรื่อยๆนะฮะ
อืม
ก็จะทำมีประโยชน์อย่างที่ผมเรียนแล้ว
ค่ะ
เด็กก็จะโตขึ้นแข็งแรงแล้วแม่ก็จะไม่มีลูกถี่
แล้วอย่างนี้อาจารย์ หมายความว่าหลังจากที่เราคลอดเรามีเพศสัมพันธ์ได้หลังจากนั้นเท่าไหร่คะนี่เพื่อนหญิง3 เดือน เพื่อนท้องอีกแหละ
ไข่จะตกเร็วที่สุดนะฮะ ส่วนใหญ่เนี่ย 99.9% ยังไม่ตกภายในช่วง 6 สัปดาห์ที่เรานัดตรวจหลังคลอด
ค่ะ
คือระหว่างตั้งครรภ์ไม่ตกแน่
ค่ะ
นะเพราะว่าถ้าตั้งครรภ์ตกเดี๋ยวร่วมเพศเดี๋ยวท้อง2ท้อง3ไปเบียดกันข้างใน <laughs> มันไม่ตกแน่ใช่ไหมฮะ
แออัดไปอันนั้น
มันผู้หญิงตั้งครรภ์ปุ๊บลูกคนนี้จองหมด
ค่ะ
นะคุณแม่อยู่ภาวะที่ไม่เจริญพันธุ์
อืม
พอหลังคลอดเนี่ย6 สัปดาห์แรกเนี่ยไม่เจริญพันธุ์เพราะว่าอยู่ไฟใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คุณแม่ยังอยู่ในภาวะไม่เจริญพันธุ์แต่พอเลย6 สัปดาห์ไป ไข่จะเริ่มตกมากขึ้นเรื่อยๆประมาณ8 สัปดาห์หลังคลอดเนี่ยตกประมาณ10 12% 10-12% นะฮะถ้าไปถึง6 เดือนเนี่ยจะตกประมาณ 70-80% เลย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นที่ถ้าจะตั้งท้องหมายความว่า เลย6 สัปดาห์แล้วคุณไม่คุมลูกก็ไม่กินนมนะฮะถ้าลูกกินนมมันยังคุมได้ถูกไหมฮะ
อือฮึ ค่ะ
ถ้าไม่ลูกไม่กินนมเลย6 สัปดาห์ไปเนี่ยไม่เกิน12 อาทิตย์เนี่ยท้องแล้วฮะท้องได้ครับ
อืมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่ฟังจากอาจารย์อาจารย์ก็ไม่ได้แนะนำว่าให้ท้องติดกันขนาดนั้นเพราะว่าคือจริงๆแล้วแผลข้างในมันหายยังคะอาจารย์พร้อมที่จะท้องได้อีก
หายแล้วครับหายแล้ว หายเร็วฮะ
อ๋อ
มดลูกหายเร็ว เดี๋ยวนี้คุณหมอผ่าตัดนี่เทคนิคดี
อืม
เย็บแผลก็เย็บด้วย เส้นไหมที่มีคุณภาพสูงแล้วก็เทคนิคการผ่าตัดไม่เหมือนสมัยก่อนไม่เหมือนผมหนุ่มๆนะ
ค่ะ
ตอนนั้นเทคนิคไม่ค่อยดี สมัยนี้นี่หายเร็วมากภายใน
อืม
2-3 เดือน แผลจะสนิทเราจะรู้สึกว่าเราเหมือืนคนเดิมใช่ไหมฮะ
อ ม ค่ะ
แข็งแรงนะฮะเพราะฉะนั้นก็ จะมีถี่มีห่างขึ้นกับเรา
อืม
คุณแม่บางคนบอกอยากมีติดกันจะได้เลี้ยงเป็นฝาแฝด
ค่ะจะได้เป็นเพื่อนกันไป
ใช่ไหมเป็นเพื่อนกันไป
อา
ใช่ไหมถามว่าได้ไหมได้ขึ้นกับเราขอให้เรารู้ว่าเราต้องทำอะไรบ้างถ้าคุณจะมีติดกันเนี่ยคุณต้องกินยาบำรุงอย่างมากเลยนะเพราะคุณคลอดคนแรกไปเนี่ยคุณเสียเหล็กไปประมาณ1
อืม
กรัม1 ใน 3ของที่เรามีในร่างกายนะฮะ
อืม
แล้ว1 กรัมเนี่ยจะได้คืนประมาณ6 เดือนหลังคลอด
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะท้องต่อไปคุณต้องกินเยอะๆเลยเพื่อมาชดเชยที่คุณเสียไปตอนนั้นนะ
อือฮึ
ฮะ
อย่างนี้สิ่งที่จะต้องให้ความสำคัญเลยหลังจากคลอดเรื่องสุขภาพของคุณแม่เนี่ยคือเรื่องอะไรบ้างคะเพราะหลังจากนั้นก็ต้องตรวจแล้วเรื่องของทั้งความดันเรื่องของเต้านมเรื่องของหน้าท้องอะไรต่างๆ
ความดันไม่มีปัญหาฮะนอกจากเป็นครรภ์เป็นพิษ
อืม ค่ะ
ถ้าครรภ์เป็นพิษเนี่ยเราจะนัด2 สัปดาห์ความดันต้องลงเป็นปกติ ไม่เกิน6 สัปดาห์ต้องลงมาเป็นปกตินะถ้าความดัน6
ค่ะ
สัปดาห์แล้วยังสูงอยู่ไม่ใช่ครรภ์เป็นพิษแล้วเรียกความดันสูง
อืม
เรื้อรัง คุณเป็นโรคความดันสูงแล้วเพราะครรภ์เป็นพิษเป็นโรคของการตั้งครรภ์พอตั้งครรภ์จบ
ค่ะ
โรคต้องจบ อะไรที่มากับการตั้งครรภ์ก็ไปพร้อมกันตั้งครรภ์ นะฮะคุณพ้นสภาพตั้งครรภ์เมื่อไหร่โรคพวกนั้นหายหมดนะฮะ
อืม ค่ะ ซึ่งตรงนั้นไม่ต้องเป็นห่วงแล้วหลังจากอย่างที่อาจารย์บอกย้ำอยู่ว่า
ไม่ต้องห่วง
ช่วงวิกฤตผ่านไปแล้ว
ห่วงว่าคุณจะคุมยังไง
อือฮึ
คุณให้นมแม่เนี่ยเต็มที่อย่างถ้านมแม่สมัยเนี้ยอย่างผมเจอบ่อยที่ผสมกันกลัวลูกกินไม่อิ่มใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะแม่มั่งป๋องมั่งแม่มั่งป๋องมั่ง <chuckles>
เอาสลับดูดนมแม่ก่อนแล้วมันยังร้องอยู่ก็เอาป๋องมาใส่ปากมัน
ค่ะ ค่ะ
บางทีให้ดูดนมแม่ไม่ทันใจมันร้อง ไหลช้าไปเอานมกระป๋องแล้วเอารูใหญ่ๆ
ค่ะ
ไหลจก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 
<chuckles> โถ เอออิ่มอ้วนกันเลยทีเดียวนะคะ
ลูกก็อ้วนแล้วเอาลูกมาแข่งกัน
ค่ะ
น้ำหนักใครเยอะ
มีอย่างนั้นจริงๆนะอาจารย์ บางคนเห็นว่าอ้าวทำไมลูกเธอผอมจังเลยอ่ะต้องอ้วนจ้ำม่ำกว่านี้ดิ
ไม่ควรฮะไม่ควร
เออไม่ใช่นะคะ
เด็กแข็งแรงไม่ได้ขึ้นอยู่น้ำหนักเยอะ
ค่ะ
น้ำหนักเยอะแต่ป้อแป้ป้อแป้ก็มี
ค่ะ
เป็น sugar baby นะฮะ
ค่ะซึ่งจริงๆแล้วในช่วงระหว่างตั้งครรภ์เชื่อเลยว่าคุณแม่หลายท่านก็บำรุงตัวเองจนแบบน้ำหนักขึ้นอย่างที่อาจารย์บอกบางคน20โลอะไรเงี้ยซึ่งในความเป็นจริงมันไม่จำเป็นต้องขนาดนั้น
ไม่จำเป็นครับ
ทีนี้พอไปอ้วนขนาดนั้นปุ๊บสุขภาพหลังคลอดจะแย่ไปด้วยไหมคะอาจารย์
คือ ตอนนี้ที่น้ำหนักขึ้นมากมันจะมีอีกภาวะหนึ่งคือเบาหวาน
อ่าฮะ
ระหว่างการตั้งครรภ์เขาเรียกว่า gestational diabetes จะมาเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมเพราะคุณแม่กลัวจะน้ำหนักไม่ขึ้นก็
ค่ะ
กินใหญ่เลยนะฮะกินเดิบโดบกันใหญ่ทั้งพิซซ่าทั้ง อะไรสารพัด
จัดให้เต็มเลยทีเดียวอ่ะชอบอะไรก็อืม
นะ มันก็มีภาวะน้ำตาลเผาผลาญไม่หมด
ค่ะ
นะซึ่งเป็นเบาหวานแต่พอหลังคลอดมันจะหาย อันนี้บางคนคุณแม่พอ น้ำหนักขึ้น30โลเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
กลายเป็นตุ่ม
อือฮึ
คลอดเสร็จเป็นตุ่มปทุมธานีนะ แล้วพอแล้วหลังคลอดก็ไม่ยุบนะฮะก็เป็นตุ่มถาวรไปเลย
<laughs> อืม
นะซึ่งก็มีหลายท่านเป็นอย่างนั้นอันนี้แสดงว่า
อือฮึ
ท่านไม่บำรุงสุขภาพอย่างดี
ค่ะ
คือปกติหลังคลอดเนี่ย ขึ้นเท่าไหร่ต้องลงเท่านั้นภายใน6เดือนนะฮะ
อื
หมายความภายใน6 เดือนคุณต้องให้มันกลับสภาพเดิมถ้ามันขึ้นมาเยอะคุณต้องรีดออกให้หมด
ม
ไปเอ็กซ์ไซส์นะเราจะมีท่าเอ็กซ์ไซส์ให้
อือฮึ
คุณแม่ต้องไปบริหารกล้ามเนื้อเชิงกรานบริหารกล้ามเนื้อต้นขากล้ามเนื้อหน้าท้องเพื่อให้ไอ้ท้องที่มันหลวมๆใหญ่ๆเนี่ยมันฟิต
อือฮึ
นะฮะเชิงกรานที่เคยคลอดเนี่ยให้มันกระชับขึ้นมันจะได้ไม่หย่อนยาน
อืม อืม ค่ะ
ไม่มีปัสสาวะเล็ดราดนะฮะ
อ๋อ
ต้องทำฮะอันนี้ต้องทำ
อ๋อ
คลินิกหลังคลอดเราจะมาแนะเรื่องพวกนี้
อือฮึ
นะฮะว่าคุณแม่ทำไงจะกลับเป็นสาวคนเดิมเลยนะฮะ
อ๋อ
ที่ยังสวยปิ๊งเหมือนเดิมเนี่ย
มีท่าบริหารหญิงไม่ทราบคือ
มีฮะมี
เพราะบางคนพอคลอดลูกหญิงจากประสบการณ์เลยพอคลอดลูกไปเหมือนถุงกาแฟอาจารย์จากที่มันป่องมากๆแล้วพอลูกออกไปแล้วมันก็แผลบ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 
ต้ องทำฮะ ต้องทำถ้าอ้วนถาวรเนี่ยคนที่ถูกทำร้ายคือสามี สามีเห็นแล้วจะช้ำใจ
<laughs> แหม หนูก็โดนทำร้ายเหมือนกันแหละเสียศูนย์เสียทรงไปเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้อ๋ออันนี้เขาก็ต้องใส่ใจด้วยแต่หญิงเคยได้ยินว่าหลังจากที่พบคุณหมอตรวจสุขภาพอะไรอย่างหนึ่งที่ควรจะตรวจก็คือเรื่องของมะเร็งมันมีอะไรมาเกี่ยวด้วยไหมคะอาจารย์
ไม่เกี่ยวแล้วครับ มะเร็งปากมดลูกของที่เขาตรวจเพราะว่าอย่างนี้ มีผู้หญิงบางคนไทยสมัยโดยเฉพาะยุคเก่าๆหน่อย
ค่ะ
พอหลังคลอด ไม่มาพบแพทย์อีกเลย นะฮะโดยเฉพาะพวกคลอดท้อง2ท้อง3
ค่ะ
เพราะเขาสบายดีเขาไม่กลับมาอีกเลยมาอีกทีคือเป็นมะเร็งปากมดลูกแล้ว
อื
นะฮะมาอีกทีคือเป็นมะเร็งระยะลุกลามนั้น
ม อือฮึ
ถ้าตรวจหลังคลอดมีโอกาสตรวจ ควรจะทำตรวจมะเร็งปากมดลูกไปเลย
อือฮึ
นะเพื่อวัตถุประสงค์อันนี้นะฮะ
อ๋อ
แต่เราก็พบน้อยกว่า 1% ที่จะมีความผิดปกติของเซลล์นะฮะ
อือฮึ อือฮึ
มันก็ไม่ต่างกับผู้หญิงทั่วไปเพียงแต่ว่าเป็นโอกาสหนึ่งที่เราจะตรวจเขาได้เพราะเขามาหาเราแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืมนะคะ
ทีนี้ผู้หญิงทุกคนควรถ้าตรวจภายในนะควรจะตรวจมะเร็งไหมถ้าไม่เคยตรวจเลยนี่แนะนำเลยนะฮะ
ค่ะ
คุณไม่เคยตรวจมะเร็งปากมดลูกคุณจะตรวจสักครั้งหนึ่ง
อืม
ก็ยังดีนะฮะ
อืมค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องของสุขภาพหลังคลอดที่ควรจะต้องดูแลคืออย่างที่อาจารย์บอกจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือช่วงระหว่างการตั้งครรภ์และช่วงระหว่างการคลอดลูกนะคะแต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของการดูแลสุขภาพตามปกติอย่างเช่นอาการให้นมบุตรก็จะเป็นส่งผลดีกับคุณแม่ด้วยเช่นเดียวกันเรื่องของสุขภาพนะคะรวมถึงเรื่องของน้ำหนักที่มันเคยเกินมานะก็ต้องดูแลรวมถึง เรื่องต่างๆที่มันเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยอย่างต้องไปตรวจมะเร็งปากมดลูกคือไม่ได้ว่ามันจะต้องเป็นกับผู้หญิงทุกคนที่คลอดลูกแล้วนะคะแต่ว่าตรวจเอาไว้เพื่อ check up ร่างกายเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณหมอนัดก็ควรจะต่อเนื่องนิดนึงวันนี้รู้สึกเวลาน้อยจังเลยอาจารย์เดี๋ยววันหลังเชิญอาจารย์มาใหม่นะ
ครับครับยินดีครับยินดี
<laughs> นะคะวันนี้เราขอขอบคุณด้วยสำหรับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สัญญาภัทราชัยนะคะจากภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีด้วยนะคะขอบคุณอาจารย์ค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาติดตามรายการกันได้เป็นประจำนะคะจันทร์ถึงศุกร์บ่ายโมงจนถึงบ่าย2โมงนะคะใครมีคำถามเพิ่มเติมโทรมาในรายการไม่ทันสามารถฝากไว้ได้ในแฟนเพจนะคะ www.facebook.com/ramachannel ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ